สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว Thailand Motorcycle News วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารรถจักรยานยนต์ในตำนานจากค่าย Yamaha ต้นกำเนิด Yamaha XS-1 สู่ MT-07 รุ่นใหม่ล่าสุดในปัจจุบัน วิวัฒนาการและขอบเขตของ Yamaha Parallel Twin คืออะไร ประวัติศาสตร์ ความเป็นมาของเครื่องยนต์แฝดคู่ Yamaha ที่เริ่มต้นด้วยรุ่น SX1 ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา มีรถรุ่นใหม่ที่มีเครื่องยนต์กระบอกสูบคู่ขนาน ปรากฏให้เห็นในกลุ่มระดับกลาง เบื้องหลังคือวิวัฒนาการของบาลานเซอร์ ซึ่งช่วยให้กำหนดตำแหน่ง ข้อเหวี่ยง และกระบอกสูบ ในลักษณะเดียวกับกระบอกสูบเดียว ระดับอิสระการออกแบบที่เพิ่มขึ้น ด้วยการใช้ข้อเหวี่ยงเฟส 270 องศา และการลดต้นทุนเมื่อเทียบกับแบบ V เครื่องยนต์คู่ และ 3 สูบ ถึง 4 สูบ มีเหตุผลบางประการในการลดต้นทุน แต่อาจเป็นเพราะ Yamaha ที่สร้างโอกาสให้เครื่องยนต์แฝดคู่ขนาน ดึงดูดความน่าสนใจให้กับรถระดับกลางในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ท้ายที่สุด เมื่อมองย้อนกลับไปในช่วงครึ่งทศวรรษ นับตั้งแต่ปี 1970 Yamaha มีความกระตือรือร้นมากที่สุดเกี่ยวกับวิวัฒนาการเครื่องยนต์บล็อกนี้ เครื่องยนต์สูบคู่ขนาน 4 จังหวะ รุ่นแรกของ Yamaha คือ XS1 รุ่นปี 1970 มีขนาดเครื่องยนต์ 650 ซีซี ในช่วงเวลานั้น มีผู้ผลิตรถจักรยานยนต์ทั่วโลก เริ่มให้ความสำคัญกับบิ๊กไบค์และรถจักรยานยนต์ 4 สูบ Honda และ Kawasaki ก็เป็นผู้นำอยู่ในขณะนั้น อย่างไรก็ตาม แม้ในสถานการณ์เช่นนี้ XS1 ก็ได้รับการสนับสนุนจากแฟนๆ ที่มีรสนิยมแบบสไตล์คลาสสิก และกลายเป็นรถที่มีอายุการใช้งานอย่างยาวนาน และยังคงผลิตต่อไปมากกว่า 10 ปี อย่างไรก็ตาม ดูเหมือนว่า Yamaha ในสมัยนั้นไม่ต้องการตามคู่แข่งไปง่ายๆ ในปี 1972 Yamaha ก็ได้เปิดตัว TX750 ซึ่งใช้บาลานเซอร์แบบ 2 แกน และข้อเหวี่ยงคู่ เป็นรุ่น 2 สูบคู่ ตามด้วยรุ่น XS ในปี 1973 Yamaha ได้เปิดตัวระบบ DOHC 4 วาล์ว รุ่น TX500 ซึ่งใช้ระบบโซ่ลูกเบี้ยวออกด้านข้าง มันกลายเป็นประเด็นร้อนในขณะนั้น อย่างไรก็ตาม เมื่อตระหนักถึงขีดจำกัดของเครื่องยนต์สูบคู่ขนานกับรถทั้งสองรุ่น ต่อมา Yamaha จึงเปลี่ยนมาใช้เครื่องยนต์ 3 สูบและ 4 สูบ ในช่วงทศวรรษ 1980 Yamaha ตัดสินใจเปลี่ยนเพลาหลักของเครื่องยนต์คู่ไปเป็นเครื่องยนต์แบบ V Yamaha XS1 ปี 1970 ที่มีความแข็งแกร่ง และสไตล์ออร์โธดอกซ์คลาสสิกที่สวยงามเป็นเอกลักษณ์ XS1 ซึ่งเป็นเครื่องยนต์สูบแฝด 4 จังหวะรุ่นแรกของ Yamaha มีสไตล์ที่ดูเหมือนว่าจะสืบทอดมาจากเครื่องยนต์สูบคู่สัญชาติอังกฤษ ที่รุ่งเรืองที่สุดในช่วงปี 1950 ถึง 1960 มันมีรากฐานการพัฒนาสำหรับเครื่องยนต์สูบคู่ขนานระบายความร้อนด้วยอากาศ ซึ่งให้กำลัง 53 แรงม้า หรือ 7,000 รอบต่อนาที นั่นเป็นเครื่องยนต์ 2 จังหวะรุ่น 350 R1 มันน่าประหลาดใจ มาพร้อมกับระบบ OH2 และมุมเฟสข้อเหวี่ยง 360 องศา Yamaha เป็นเจ้าแรกในโลก เป็นต้นตำรับของข้อเหวี่ยง 270 องศา ที่นำมาใช้ได้จริงในปัจจุบัน ในช่วงปลายทศวรรษ 1980 Yamaha ได้เปิดรับเทคโนโลยีใหม่สำหรับเครื่องแฝดคู่ขนานในอุตสาหกรรมรถจักรยานยนต์ในขณะนั้น รถออฟโรดรายใหญ่หลายค่าย ซึ่งมีต้นกำเนิดจากการแข่งขันแรลลี่ปารีสดาการ์อยู่ในความน่าสนใจ และแกนนำของ Yamaha ในสาขานี้คือ ซีรีส์ XT 500 และ 600 สูบเดียว BMW V-Twin ของ Honda และ Cagiva ในปี 1989 XTZ 750 Super Tenere เปิดตัวเพื่อแข่งขันกับตลาด เครื่องยนต์ของรถคันนี้มีโครงสร้างที่สามารถอธิบายได้ว่าเป็นวิวัฒนาการอันน่าทึ่งของเครื่องยนต์แฝดคู่ขนานซึ่งหยุดนิ่งมาเป็นเวลานาน XTZ 750 Super Tenere มีระบบวาล์ว DOHC 5 วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำที่สืบทอดมาจากรุ่น FZ และ FZR แต่ภายในกรอบของเครื่องยนต์สูบคู่ขนาน กระบอกสูบจะเอียงไปข้างหน้า และท่อไอดีดาวดราฟก็เป็นนวัตกรรมใหม่เช่นกัน นอกจากนี้ ข้อเหวี่ยงยังแบ่งออกเป็นส่วนบนและส่วนล่าง แบบเพลาหลักสามเพลาถูกจัดเรียงเป็นรูปแบบสามเหลี่ยม ซึ่งเป็นองค์ประกอบขั้นสูงในขณะนั้น ในปี 1991 YZE 750T ซึ่งเป็นรถแข่งในรายการแข่งขันปารีสดาการ์ซึ่งเป็นการพัฒนาครั้งสำคัญของ XTZ 750 Super Tenere มันได้เริ่มใช้ข้อเหวี่ยงเฟส 270 องศา Yamaha ได้นำเทคโนโลยีนี้ไปประยุกต์ใช้กับรถที่ผลิตเพื่อการพาณิชย์ในรุ่น TRX 800 Cagiva ในเฟสข้อเหวี่ยงขนาด 270 องศา ได้รับการแนะนำจากผู้ผลิตหลายรายทั่วโลก เราจะมาแนะนำแต่ละรุ่นของ Yamaha ที่ใช้เฟสข้อเหวี่ยง 270 องศากันนะครับ นั่นคือรุ่น TXZ 750 Super Tenere ปี 1989 การปฏิวัติเครื่องยนต์สูบคู่ขนานของ Yamaha ผู้บุกเบิกทัวริงผจญภัยของยามาฮ่า เครื่องยนต์คู่ขนานระบายความร้อนด้วยน้ำที่ออกแบบใหม่ทั้งหมด มีวาล์ว DOHC 5 วาล์ว มุมเฟสข้อเหวี่ยง 360 องศา และบาลานเซอร์แบบ 2 เพลา เพื่อป้องกันการสั่นสะเทือน เช่นเดียวกับ TX 500 ปี 1970 มีการติดตั้งโซ่ลูกเบี้ยวไว้ทางด้านขวา มันให้กำลังสูงสุด 70 แรงม้า หรือ 7,500 รอบต่อนาที Yamaha XTZ 850R ปี 1995 รถเชิงพาณิชย์สำหรับการแข่งขันแรลลี่โดยเฉพาะ Yamaha ซึ่งเข้าร่วมการแข่งขันปารีสดาการ์ตั้งแต่ปี 1991 ถึงปี 1993 ชนะการแข่งขัน 3 รายการติดต่อกัน ด้วยผลงานของ YZE 750T ได้รับการพัฒนา XTZ 850R และ TRX เป็นรถแรลลี่เท่านั้น เพื่อการตอบสนองกฎข้อบังคับที่ได้รับการแก้ไข ตั้งแต่ปี 1995 ถึงปี 1998 Yamaha คว้าแชมป์ 4 สมัยติดต่อกัน ด้วยเครื่องบล็อกเดียวกันนี่เอง ราคาของ XTZ 850R รุ่นแรกอยู่ที่ 140,000 ฟรังก์ หรือประมาณ 5,710,262 บาทไทย ตามอัตราแลกเปลี่ยนในขณะนั้น มันโคตรแพงเลยครับเพื่อนๆ Yamaha TRX 850 ปี 1995 ใช้ข้อเหวี่ยง 270 องศาตัวแรก ในรถเพื่อการพาณิชย์ที่ผลิตจำนวนมาก รถซุปเปอร์สปอร์ต 2 สูบคันนี้ ถือเป็นทรัพย์สินอันทรงคุณค่าในหมู่รถญี่ปุ่นในขณะนั้น เครื่องยนต์คู่ขนานที่ติดตั้งบนโครง ที่ติดตั้งบนโครงทรัสเหล็ก ที่ออกแบบเป็นพิเศษ นั้นมีพื้นฐานมาจาก TDM 850 แต่มุมข้อเหวี่ยงได้เปลี่ยนจาก 360 เป็น 270 องศา โดยนำเทคโนโลยีจากรถแข่งปารีสดาการ์กลับมาใช้ มันให้กำลังสูงสุด 83 แรงม้า หรือ 7,500 รอบต่อนาที เราจะมาพูดถึงแนวคิดเครื่องยนต์แบบ Crossplane กันนะครับเพื่อนๆ Crossplane Concept แนวคิด Crossplane ที่มีความหมายเหมือนกับซีรีส์ Yamaha MT คืออะไร เมื่อพูดถึงประโยชน์ของข้อเหวี่ยง 270 องศา การยึดเกาะและบาลานซ์ที่ดี มันถูกอ้างถึงความสำคัญสูงสุด แต่จากจุดเริ่มต้นของ Yamaha ได้มุ่งเน้นไปที่การลดแรงบิดเฉื่อย ซึ่งทำให้เกิดเสียงกับผู้ขับขี่ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ Yamaha ทำให้แรงบิดและการเผาไหม้นั้นมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ในปี 2000 แนวคิดนี้ถูกนำมาใช้ใหม่ เพื่อสร้างข้อเหวี่ยง Crossplane 4 สูบคู่ขนาน และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา โมเดลที่ใช้แนวคิด Crossplane มีทั้งรุ่น YZF-R1 4 สูบคู่ขนาน รุ่นปี 2009 และเครื่องยนต์คู่ขนานได้พัฒนาเป็นรุ่น XTZ 1200 Super Tenere และซีรีส์ MT-09 3 สูบคู่ขนานในปี 2014 ตบท้ายด้วยซีรีส์ MT-07 ซึ่งชวนให้นึกถึงต้นกำเนิดของเครื่องยนต์สูบคู่ขนาน 4 จังหวะของ Yamaha ที่เปิดตัวใหม่ต่อไปในอนาคต นั่นคือรุ่น MT-07 รุ่นแรก เปิดตัวในปี 2014 คุณลักษณะเครื่องยนต์ CP2 2 สูบขวาง ที่ติดตั้งใน MT-07 มันมีบาลานเซอร์เป็นแบบเพลาเดียว โดยคำนึงถึงน้ำหนักที่ลดลง TRX 850 และ XTZ 1200 Super Tenere เป็นเครื่องยนต์ประเภทเดียวกันจากบริษัทอื่น ชนิดแบบสองแกน อย่างไรก็ตาม เครื่องยนต์แฝดคู่ขนาน ขนาดเฟสข้อเหวี่ยง 270 องศา รุ่นที่ 4 ของ Yamaha มันมอบความสะดวกสบายในการใช้งาน และความน่าตื่นเต้นเป็นพิเศษ ให้แตกต่างจากเครื่องยนต์ประเภทเดียวกันกับค่ายอื่น ที่จะขยายความน่าดึงดูดใจในวงกว้าง Yamaha ได้เปิดตัว 3 รุ่นที่มีสไตล์ที่แตกต่างกัน ตั้งแต่ปี 2016 นั่นคือรุ่น Neo Classic XSR 700 และ Ténéré 700 ทัวเรอร์แนวผจญภัยที่มีสไตล์ออฟโรดที่แข็งแกร่ง และ YZF R7 ได้รับการพัฒนาเต็มรูปแบบ แฟริงครอบสปอร์ตเต็มตัว เครื่องยนต์ CP2 ตั้งใจใช้เครื่องที่สมดุลแบบแกนเดียว มันมีขนาดกระบอกสูบ 80 คูณระยะชัก 68.5 มิลลิเมตร และปริมาตรกระบอกสูบ 688 ซีซี เป็นค่าปกติในรถทุกคันที่ติดตั้งเครื่องยนต์ CP2 อย่างไรก็ตาม ในขณะที่กำลังและแรงบิดสูงสุดของ MT-07 XSR 700 และ YZF-R7 คือ 73 แรงม้า หรือ 8,750 รอบต่อนาที และ 67 นิวตันเมตร หรือ 6,500 รอบต่อนาที แต่ความเร็วการหมุนเอาต์พุตสูงสุด แต่ความเร็วการหมุนเอาต์พุตสูงสุดของ Ténéré 700 จะสูงกว่าเล็กน้อย และแรงบิดสูงสุดจะสูงกว่าเล็กน้อย 73 แรงม้า หรือ 9,000 รอบต่อนาที 69 นิวตันเมตร หรือ 6,500 รอบต่อนาที รถที่ติดตั้งเครื่องยนต์ CP2 มีให้เลือก 4 รุ่นได้แก่ Naked Neo Classic Adventure และ Super Sport ในรุ่นปัจจุบันนั่นคือ MT-07 รุ่นแรกเปิดตัวในปี 2014 และในปี 2018 มีการเปลี่ยนแปลงรุ่นด้วยการออกแบบใหม่ การเปลี่ยนแปลงการตั้งค่า ระบบการสั่นสะเทือน และปรับปรุงเบาะนั่งโมเดลนี้ จะได้รับการพัฒนาในปี 2022 โดยมีการออกแบบใหม่ ตำแหน่งการขับขี่ที่ดีขึ้น และการปฏิบัติตามกฎค่าไอเสีย รุ่นปัจจุบัน ในภาพเป็นรุ่นที่ 3 รุ่นปี 2022 จะยังคงจำหน่ายต่อไปในปี 2023 ในราคา 836,000 เยน หรือ 205,868 บาทไทย รุ่นที่ 2 ก็คือ XSR 700 มันปรากฏตัวครั้งแรกในปี 2017 และในปี 2022 รถรุ่นนี้มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบ ด้วยจานเบรกหน้าที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางขนาดใหญ่ขึ้น ไฟหน้า LED ไฟบอกตำแหน่ง และสัญญาณไฟเลี้ยว และการใช้มิเตอร์แบบ LCD ขั้วบวกและขั้วลบ แม้ว่ารูปลักษณ์ภายนอกจะไม่เปลี่ยนแปลงมากนัก แต่รุ่นปัจจุบันเป็นรุ่นที่ 2 จริงๆ รถที่ถ่ายเป็นรุ่นปี 2023 ในราคา 1,001,000 เยน หรือ 246,500 บาทไทย รุ่นที่ 3 นั่นคือ Ténéré 700 ปรากฏตัวครั้งแรกในปี 2020 ล้อหน้ามีขนาด 21 นิ้ว ทำให้เป็นรุ่นที่เน้นสมรรถนะแบบออฟโรด แม้ในรุ่น Avenger Touring ในเดือนกันยายนปี 2023 รุ่นปี 2024 จะเปิดตัวพร้อมกับการปรับปรุงต่างๆ เช่น มาตรวัด LCD การเพิ่มโหมด ABS และการรองรับ Quick Shifter เป็นอุปกรณ์เสริม รถที่ถ่ายเป็นรุ่นปี 2024 ในราคา 1,397,000 เยน หรือ 344,017 บาทไทย และต่อกันด้วยรุ่นสุดท้าย YZF R7 เป็นรุ่นสุดท้ายที่เราจะแนะนำกันนะครับเพื่อนๆ มันเปิดตัวในปี 2022 ในฐานะรถระดับกลางของซีรีส์ Super Sport YZFR Super Sport YZFR Y Super Sport YZFR ในรูปคือรุ่นปี 2023 แต่สีตัวถังสีน้ำเงิน ต่อจากรุ่นปี 2022 ในราคา 154,900 เยน หรือ 259,724 บาทไทยนั่นเองล่ะครับเพื่อนๆ นี่ก็เป็นข่าวสารทั้งหมด เกี่ยวกับต้นกำเนิด Yamaha Parallel Twin ซึ่งรุ่นเริ่มต้นก็คือ Yamaha SX1 นั่นเองล่ะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆ Yamaha ท่านไหนชื่นชอบคลิปนี้ หรือมี Yamaha รุ่นที่แอดได้แนะนำเสนอไป ก็มาแลกเปลี่ยนกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเพื่อนๆ และแฟน Yamaha ท่านไหนชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมฝากแชร์ไปให้เพื่อนๆท่านอื่นได้รับรู้กันด้วยนะครับ และถ้าเพื่อนๆท่านไหนชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่องทาง TikTok Facebook YouTube Thailand Motorcycle News เป็นกำลังใจให้แอดพัฒนาช่องต่อไปกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ